F สี่สิบสี่ A Pulse Rifle ปืนกลอวกาศสุดล้ำจาก Alien Romulus ในภาพยนตร์ Alien Romulus ปี สองพันยี่สิบสี่ เราได้เห็นอาวุธต้นแบบสุดล้ำที่เรียกว่า F สี่สิบสี่ A Pulse Rifle ถูกใช้งานจริงในการต่อสู้กับ Xenomorph โดยอาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจในอวกาศโดยเฉพาะ ทั้งภายในและนอกยานทำให้ต้องเน้นความแม่นยำ ความปลอดภัย ความรุนแรง และลดความเสียหายแบบวงกว้าง F สี่สิบสี่ A ใช้ระบบการยิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ต้องใช้ปลอกกระสุนทำให้ไม่มีเศษกระสุนหรือปลอกกระสุนกระเด็นไปทั่ว แม้ใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ปิด มาพร้อมแมกกาซีนบรรจุ สี่ร้อย นัด อัตราการยิง หนึ่งพัน นัดต่อนาที พร้อมฟีเจอร์พิเศษระบบช่วยเล็งแบบเป้าอัตโนมัติ หรือ Assistant Aim ที่ช่วยผู้ยิงเล็งได้แม่นยำแบบไม่ต้องพึ่งฝีมือ แถมยังมีแขนกลเสริมท้ายที่ช่วยยึดติดกับแขนผู้ใช้งาน เพื่อการควบคุมปืนที่ดีมากยิ่งขึ้น อาวุธรุ่นนี้คือจุดเริ่มต้นของ เอ็ม สี่สิบเอ็ด เอ Pulse Rifle ที่โด่งดังจากจักรวาลของเอเลี่ยน ซึ่งต่อมาจะถูกใช้งานโดย Colonial Marine ด้วยรูปทรงที่คล้ายคลึงกัน แต่เพิ่มฟีเจอร์การยิงปืนลูกระเบิดเข้าไปด้วย ถ้ามีปืนแบบนี้ในโลกจริง บอกเลยว่าโคตรโกง